สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องใหม่ของทาง มาร์เวล กันบ้างครับ ซึ่งก็ได้ยินข่าวมาว่าตัวละคร Agatha Harkness เนี่ยนะฮะจะมีการทำออกมาเป็นซีรีส์ให้เราได้ชมกันครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ตัวละครตัวนี้ครับปรากฏครั้งแรกในซีรีส์ WandaVision ครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูซีรีส์นี้นะครับ สามารถไปย้อนดูได้ครับ ซีรีส์นี้เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมากครับ และก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจในตัววันด้ามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครผ่าน อี พี ที่สาม ไปได้เนี่ยเรื่องราวจะสนุกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเรื่องราวตอนที่เป็นซิทคอมนะครับ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับ มีการเปิดเผยตัวละครที่ชื่อว่าแอกเนสที่เป็นเพื่อนบ้านของวันด้าในเวสต์วิลเป็นเมืองที่วันด้าได้สร้างมาจากพลัง Chaos Magic ในตัวของเธอโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเรามาวิเคราะห์กันครับว่าเรื่องราวของ Agatha Harkness เนี่ยจะเล่าต่อไปยังไงในซีรีส์ของเธอนะครับที่มาที่ไปจุดจบของเธอในซีรีส์ WandaVision นั้นเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าอากาธาเนี่ยโดนวันด้าลงโทษครับให้เธอเนี่ยอยู่ในเวสต์วิลต่อไปนะครับแต่ก็อาจเป็นไปได้นะครับที่เราอาจจะได้เห็น Agatha Harkness เนี่ยปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับเพราะว่าผมมองว่าอากาธาต้องได้รับการปลดปล่อยอย่างแน่นอนในหนังเรื่องนี้ครับเพราะว่ามันจะไปต่อในซีรีส์ของเธอไม่ได้ถูกไหมครับการปลดปล่อยตรงนี้อาจจะเชื่อมโยงไปถึงลูกของวันด้าทั้งสองคนครับที่ตอน end credit ของซีรีส์เนี่ยเราได้เห็นวันด้ากำลังศึกษา Darkhold อยู่ถูกไหมครับแล้วก็มีเสียงลูกของเธอดังขึ้นมาครับ ประเด็นเสียงนี่แหละครับเล่าต่อกันได้มากมายว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือลูกของเธอนั้นอาจกำลังได้รับอันตรายอยู่ในเวสต์วิลนะครับแล้วก็ส่งเสียงขอร้องความช่วยเหลือมาครับแน่นอนครับคนเป็นแม่เนาะจะต้องรักลูกต้องหาทางช่วยลูกอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยอากาธาคือตัวแปรหนึ่งครับที่อาจจะช่วยลูกของเธอได้ครับอย่าลืมนะครับว่า Agatha Harkness เนี่ยเป็นแม่มดมีความรู้เรื่องการใช้เวทมนต์เหตุผลที่วันด้ายังเก็บเธอไว้อยู่ยังไม่ได้ฆ่าเธอในตอนสุดท้ายของซีรีส์เนี่ยเนื่องจากว่าวันด้าเนี่ยอาจจะรู้อยู่แก่ใจว่าอากาธามีประโยชน์สำหรับเธอในอนาคตสามารถช่วยเธอในการใช้พลัง Chaos Magic ให้มีความสามารถมากยิ่งขึ้นได้นะฮะเธอจึงเก็บอากาธาเอาไว้สะกดจิตอากาธาเอาไว้เพื่อต่อรองก็เป็นได้นะครับแล้วมันก็จะไปตรงกับใน comic ครับที่ Agatha Harkness เนี่ยเป็นครูสอนเวทมนต์ให้กับวันด้านั่นเองนะฮะโดยมีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องราวของราฟโบเนอร์ครับหรือที่เป็น Quicksilver ตัวปลอมนะฮะที่ Agatha Harkness เนี่ยนำราฟโบเนอร์เข้ามาหลอกล่อวานด้านั่นเองนะฮะที่รับบทโดยอีวานปีเตอร์นักแสดงที่เคยรับบทเป็น Quicksilver จากจักรวาลของ Fox นั่นเองครับเหตุใดเธอถึงนำราฟเนี่ยเข้ามาซึ่งในประเด็นนี้ยังไม่ได้รับความชัดเจนมากนักด้วยครับแล้วก็มีข่าวลือว่าเธอเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเมนฟิสโตอีกด้วยนะฮะอันนี้เนี่ยลือในลือนะฮะความจริงเนี่ยต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยเป็นหนังที่ทุกคนรอคอยและก็เป็นหนังที่สามารถพูดถึงประเด็นอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวันด้าได้มากมายครับอากาธาน่าจะโดนปลดปล่อย แล้วก็สามารถไปเล่าเรื่องราวต่อในซีรีส์ spin-off ของเธอได้นั่นเองนะฮะ คือผมมองว่าตัวละคร Agatha Harkness เนี่ยเป็นตัวละครที่มีการพูดถึงอย่างมากในซีรีส์ WandaVision เพราะว่านักแสดงก็แสดงดีฮะ แคทเธอรีนฮานแสดงดีมากเลย เราอาจจะได้เห็นต้นกำเนิดของเธอมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะ รวมถึงความลับต่างๆ เรื่องราวของโลกเวทมนต์ใน MCU เนี่ยซีรีส์ Agatha Harkness สามารถตอบโจทย์เราได้มากๆเลยทีเดียวครับ เพราะว่าในซีรีส์ WandaVision เนี่ยยังมีปมอะไรต่างๆ มากมาย ที่เกี่ยวข้องกับเธอเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สามารถหยิบมาเล่นได้อีกเยอะเลยนะครับ ยังไงเนี่ยเราก็ต้องมาตามข่าวกันต่อไปว่าเราจะได้เห็นเธอในหนังเรื่อง Doctor Strange สอง หรือไม่ ถ้าได้เห็นแล้วเนี่ยเธอจะถูกปลดปล่อยออกมาใน Hex ยังไงฮะ แล้วอาจจะมีความเชื่อมโยง หรืออาจจะปูทางไปยังซีรีส์ของเธอในประเด็นที่เราได้พูดถึงกันนี้หรือไม่นั่นเองครับก็เป็นว่าคลิปนี้ก็คือข่าวสั้นๆนะฮะที่อาจจะมีความคืบหน้าของตัวละคร Agatha Harkness ครับ ใครมีประเด็นอะไรที่เพิ่มเติมจากนี้นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ